คุณเคยเชื่อในบางสิ่งบางอย่างสุดหัวใจ แล้วมันพังลงต่อหน้าต่อตาไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Think Out Loud Podcast นะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนนะครับ มองเข้าไปข้างในตัวเอง มากกว่าที่จะมองออกไปข้างนอกครับ วันนี้นะครับผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามหนึ่งที่อาจจะแทงใจใครบางคนนะครับ คุณเคยเชื่อในบางสิ่งบางอย่างสุดหัวใจ แล้วมันพังลงต่อหน้าต่อตาไหมครับ บางคนนะครับเชื่อในความรักจนวันหนึ่งเนี่ยถูกหักหลัง บางคนนะครับเชื่อในพระเจ้า จนวันที่คำอธิษฐานไม่มีคำตอบ บางคนนะครับเชื่อในตัวเองแล้วก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือต่อให้ความเชื่อนะครับจะเก่าจะพังแค่ไหน เราก็ยังหาอะไรใหม่ๆเนี่ยมาเชื่ออยู่ดี เราอาจเปลี่ยนศาสนามาเชื่อในจักรวาล เปลี่ยนจากเชื่อใจคนอื่น มาเชื่อว่าอยู่ตัวคนเดียวนั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว หรือบางคนนะครับเปลี่ยนจากความเชื่อในความดีเนี่ยมาเป็นเชื่อในเรื่องเงินเรื่องอำนาจแทน ประโยคที่ผมอยากจะชวนคุณคิดในวันนี้ก็คือ แม้ความเชื่อของเรานะครับจะต่างกัน แต่ลึกๆแล้วเนี่ยความต้องการที่จะเชื่อของเราเนี่ยไม่ต่างกันเลยครับ ใช่ครับ เราอาจจะอยู่ในคนละศาสนา คนละอุดมการณ์ แต่เราทุกคนนะครับล้วนเหมือนกันตรงที่เราเนี่ยกำลังพยายามเกาะอะไรบางอย่างไว้ เพื่อให้ชีวิตเราเนี่ยมีความหมาย ลองคิดดูดีๆนะครับ ถ้าเราตื่นมาโดยไม่มีอะไรให้ยึดถือเลยสักอย่าง ไม่มีศรัทธา ไม่มีจุดยืน ไม่มีเป้าหมาย ชีวิตมันจะว่างเปล่าขนาดไหนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะตัดสินความเชื่อของใครเนี่ยลองถามตัวเองก่อนนะครับว่าเรากำลังเชื่ออะไรอยู่ และสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ คือเรากำลังเชื่อเพราะอะไร เพื่อความจริง หรือเพื่อความสบายใจ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้อยากให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนความเชื่อ แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ กล้าถามตัวเองว่าความเชื่อของคุณเนี่ยกำลังพาคุณไปข้างหน้า หรือกำลังล่ามคุณไว้กับอดีตกันแน่ครับ